สวัสดีครับ วันนี้ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนี้อยากให้มาดูว่าวันนี้วันหนึ่งแต่ละวันผมทำอะไรบ้าง ก็อันนี้ผมลูกค้าให้ต่อตู้โหลดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตู้คอนซูเมอร์ แล้วก็ อันนี้เป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปตอนแรกที่สายพันกัน มั่วเลยครับ อันนี้เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ เป็นบ้านหลัง นี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว เพราะดูจากสายนะครับ สายพันกันก็คือลูกค้าอยากให้ เราเดินท่อร้อยสายไฟใหม่นะครับ อันนี้เราก็ใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าต้องรื้อสายไฟเก่าออกใหม่ทั้งหมด แล้วก็เดินระบบ เป็นจุดๆนะครับ ก็คือห้องนอนเบเกอร์ครับ แต่ละเบเกอร์เราต้องแยกเลยครับ ก็เลยต้องรื้อทำใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ดูนะครับ ก็สายมันก็จะพันกันมั่วซั่วนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่างอีกคนนึงก็มาทำแล้วก็ต่อจ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลย ตอนแรกก็ปวดหัวนิดนึง อันนี้จะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ บ้านสองชั้น อันนี้ถ่ายจากแนวนอนนะครับ ให้ดูว่า เขา ช่างเก่าหรือว่าบ้านเก่าเขามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะ รุงรังนิดนึง ก็ เดี๋ยว มาดูกันต่อไปนะครับว่า เราเริ่มเดินท่อแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตามภาพเลย อันนี้เราเริ่มเดินท่อแล้วนะครับ ก็เอออีกเรื่องหนึ่งก็ ลูกค้าต้องการให้เดินสายดินด้วยนะครับ เราก็ต้องเดินสายดินใหม่ แล้วก็ปัก แท่งทองแดงใหม่นะครับ อันนี้ผมขึ้นไปทำ เอ่อ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เราทำกันอยู่สองคนนะครับ อันนี้เดินเริ่มเดินท่อสายเมนแล้วนะครับ รูปนี้ก็คือ เอ่อ เราจะเริ่มจากสายดินมาก่อนนะครับ ก็สายสีเขียวก็คือจะเป็นสายดินนะครับ ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือบ้านเขาเป็นบ้านเก่า ดังนั้นเขาจะไม่มีสายดินนะครับ อันนี้เรา ยึดท่อ ที่เราวางแผนไว้ก็คือ ยึดไว้ข้างๆอะครับ เพราะว่า ทางเดินบนฝ้าเขาจะเดินแบบลำบากมากเลยครับ เราจำเป็น ต้องเดิน ทอดจากทางด้านข้างนะครับ นี้เราก็เริ่มทำไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี้เราจะแยกชั้นล่างชั้นบนนะครับ เราก็เลยแยกกล่อง ส่วนนี้ก็คือภาพนี้ก็คือเดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกจะเรียบร้อย สายพันกันมันก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูตู้โหลดกันที่ผมทำไว้ แล้วก็มันจะมีตู้อยู่ข้างบนนะครับ ที่ตามรูป ก็คือผมไม่อยากเอามันออก เพราะว่ามันเป็นสะพานไฟอะครับ ผมก็เลยเสียดายว่าของของเก่าเขายังมีบางอย่างที่ดี เราก็เลยอยากจะเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ เดินท่อร้อยสายไฟเก็บใส่กล่องเรียบร้อยครับ นี้จะเป็นมุมด้านข้างนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่า ผมเดิน สายกาว สายหลักอะครับ แท่งทองแดงไว้หลังบ้าน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราติดกล่องไว้เพื่อกันน้ำนะครับ สายไฟ สายก็ต้องบอกก่อนว่าผมใช้ ที เอช ดับเบิลยู นะครับ อันนี้เราปักแท่งทองทองแดงอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ ตามมาตรฐานการไฟฟ้ากำหนดไว้เลยนะครับ เรามาดูตู้โหลดกันนะครับ นี้เริ่มทำแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเราให้ดูเดินท่อหลักนะครับ จากบนฝ้า แล้วก็ให้ดูสายตู้โหลดนะครับ ที่เราแบ่งสายไว้เลย ก็ตามการไฟฟ้ากำหนดอีกนะครับ ก็คือสีเขียวคือกาว สีน้ำเงินคือนิวตัน สีน้ำตาลคือลายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู กล่อง ที่ผมเก็บไว้ในกล่องนะครับ สายไฟก็แยกแบ่งสีชัดเจนครับ คนต่อไปมา service ก็จะได้ไม่งงนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี้มาดูความเรียบร้อยตอนเก็บกล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อผมอันนี้จะเป็นรูปต่อไปเป็นรูปหน้าบ้านนะครับ อันนี้ผมติดหลอดไฟใส่ราง ไว้ให้ครับกันน้ำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ่อมีการตัด เบเกอร์ทิปผมก็เลยใส่ราง ตอนแรกเอาขึ้นไว้ขึ้นบน ไม้ระแนงนะครับ ด้านบน อันนี้ผมเปลี่ยนปลั๊กไป กับปลั๊กไฟก็รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดนะครับ ของเก่า ยี่สิบ จุด รูปต่อไปก็จะเป็นที่เพิ่มนะครับ อีก สาม จุดก็รวมกันผมเปลี่ยนไปทั้งหมด ปลั๊กสวิตช์ ยี่สิบสาม จุดครับ ก็คือ เปลี่ยนทั้งหมด ทั้งบ้านเลยครับ จาก ไม่มีกาวปลั๊กไม่มีกาวผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ก็แค่อธิบายให้ฟังนะครับ